ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงที่ประเทศไทยของเราในแต่ละวันเนี่ยเรามักจะได้เห็นข่าวการสูญเสียที่เกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับสร้างความสะเทือนใจกับครอบครัวและชุมชนทั้งในมิติของชีวิตที่สูญเสียและผลกระทบทางจิตใจที่ตามมาซึ่งมีสาเหตุจากหลายประการนะครับทั้งจากความประมาทความล้มเหลวของระบบขนส่งสาธารณะหรือแม้กระทั่งความขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดแต่การสูญเสียเหล่านี้ครับไม่ได้ทิ้งเพียงแค่ความเศร้าโศกให้กับผู้ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านของกฎหมายความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ซ้ำซ้อน ในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพาย้อนกลับไปดูในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ไปทำความเข้าใจถึงเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเหล่านั้นครับและสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางกฎหมายการจัดตั้งหน่วยงานที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยทางถนนหรือความพยายามในการปรับเปลี่ยนทัศนคติของสังคมเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรและการดูแลรักษาความปลอดภัยเพื่อสังคมไทยในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับย้อนกลับไปฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและสำรวจการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจากเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากมันเริ่มกันที่โศกนาฏกรรมเคเดอร์นะครับเพลิงไหม้ที่ก่อให้เป็นไฟแห่งสิทธิแรงงาน มันควรจะเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งครับวันจันทร์ที่เริ่มต้นเหมือนวันจันทร์ทั่วไป คนงานตื่นเช้าตามเวลาเดิมขึ้นรถคันเดิมนั่งในที่เดิมๆมุ่งหน้าไปยังโรงงานที่พวกเขาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เสียงจักรเย็บผ้าดังประสานกันเป็นจังหวะเป็นเสียงที่อยู่กับคนงานทุกวันจนแทบไม่มีใครรู้เลยว่ามันดังมือที่ทำงานซ้ำไปซ้ำมาสายตาที่ก้มมองผืนผ้า และหัวใจที่นับถอยหลังรอเวลาเลิกงาน มันควรจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บของปิดเครื่องและเตรียมกลับบ้านกลับไปหาลูกกลับไปหาพ่อแม่กลับไปหาคนที่รอเราอยู่ แต่เวลา 16 นาฬิกาของวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม 2536 ครับ ในวันนั้นได้กลายเป็นวันสุดท้ายของคนงานจำนวนมากบนถนนพุทธมณฑลสาย 4 อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม มีอาคารโรงงาน 5 ชั้นครับตั้งเรียงกัน 4 หลัง ที่นี่คือโรงงานผลิตตุ๊กตาและของเล่นเด็ก ของบริษัท Keder Industrial Thailand จำกัด และบริษัทไทยจิวฟูอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ตุ๊กตาที่ผลิตจากที่นี่ครับเดินทางไปทั่วโลก ไปอยู่ในอ้อมแขนของเด็กในยุโรป ไปอยู่ในชั้นวางในสหรัฐอเมริกา และเป็นของเล่นที่สร้างรอยยิ้ม แต่ในบ่ายวันนั้นครับ สถานที่แห่งนี้กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความตาย ไฟเริ่มต้นขึ้นจากชั้นล่างของอาคารหนึ่ง ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีสัญญาณฉุกเฉิน ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ควันเริ่มลอยค่อยๆแทรกผ่านช่องว่างของอาคาร ผ่านบันได ผ่านลิฟต์ส่งของ ผ่านโถงที่ไม่ได้ออกแบบมาให้ป้องกันไฟ เสียงจักรยังคงดังกลบความผิดปกติ กลบสัญญาณอันตราย จนกระทั่งกลิ่นไหม้เริ่มแรงขึ้น เมื่อคนงานบางคนเงยหน้าขึ้น สิ่งที่เห็นครับไม่ใช่แค่ควัน แต่คือทางหนีที่แทบไม่มีอยู่จริง บันไดหนีไฟแคบเกินไป ไม่เพียงพอสำหรับคนงานหลายพันคนในแต่ละชั้น ไม่มีการซ้อมหนีไฟ ไม่มีแผนอพยพ ไม่มีใครเคยถูกสอนว่าหากเกิดไฟไหม้ เราควรจะทำอย่างไร ลิฟต์ส่งของที่มีประตูเหล็ก กลายเป็นปล่องดูดควัน ดึงไฟจากชั้นล่างขึ้นสู่ชั้นบนอย่างรวดเร็ว ควันหนาทึบทำให้หายใจแทบไม่ออก หลายคนเริ่มล้มลง หลายคนคลำทางไปในความมืด หลายคนตะโกนเรียกกัน แต่เสียงเหล่านั้นครับกลับถูกกลืนหายไปกับไฟ เมื่อทางหนีด้านในถูกตัดขาด หน้าต่างจึงกลายเป็นความหวังสุดท้าย แต่ตัวอาคารที่ไม่มีกันสาด ไม่มีพื้นที่ให้ยืนพัก ไม่มีที่รอความช่วยเหลือ หลายคนครับจึงตัดสินใจปีนออกไปและกระโดดลงมา บางคนรอด บางคนบาดเจ็บสาหัส และอีกหลายคนก็ไม่เคยลุกขึ้นมาอีกเลย เมื่อไฟสงบลงครับ โรงงานตุ๊กตาแห่งนี้กลายเป็นซากปรักหักพัง โศกนาฏกรรมครั้งนั้นครับฆ่าชีวิตคนงานไปถึง 188 คน ในจำนวนนี้เป็นแรงงานหญิงถึง 174 คน มีเด็กนักเรียนมัธยม 5 คนครับที่มาทำงานพาร์ทไทม์เพื่อช่วยเหลือครอบครัว และเขาไม่เคยได้กลับไปในห้องเรียนอีกเลย มีผู้บาดเจ็บอีก 469 คน หลายคนต้องอยู่กับความพิการไปตลอดชีวิต และอีก 10 คนที่ไฟเผาผลาญจนไม่สามารถพิสูจน์ตัวตนได้ นี่คืออุบัติภัยทางอุตสาหกรรมที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเรานะครับ การสอบสวนภายหลังพบว่าโรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วถึง 2 ครั้งเพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้า หน่วยงานภาครัฐครับเคยเข้าตรวจสอบ เคยมีหนังสือแนะนำให้ปรับปรุงด้านความปลอดภัย แต่คำเตือนเหล่านั้นครับไม่เคยถูกทำให้เป็นจริง โครงสร้างอาคารไม่มีวัสดุป้องกันไฟ เสาและคานเหล็กพังทลายอย่างรวดเร็ว เมื่อโดนความร้อน โกดังเก็บวัสดุเต็มไปด้วยเชื้อไฟ ทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารก็ถูกใช้เป็นพื้นที่เก็บของ ไฟจึงลุกลามจากอาคารหนึ่งไปสู่อีกอาคารหนึ่งอย่างรวดเร็ว แม้ต้นเพลิงจะถูกระบุว่ามาจากการสูบบุหรี่ของพนักงานคนหนึ่ง แต่ความตายที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มาจากบุหรี่มวนเดียวนะครับ มันมาจากความประมาท ความละเลย และระบบที่ไม่เคยทำให้คุณค่ากับชีวิตของแรงงานเลย หลังจากวันนั้นครับ ความเงียบไม่ได้กลับมา ความตายของคนงานเคเดอร์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มการเรียกร้อง และการเคลื่อนไหวเพื่อความปลอดภัยในที่ทำงาน มีการยื่นขอเรียกร้องต่อรัฐบาล มีการประสานงานกับองค์การแรงงานระหว่างประเทศ มีการเดินขบวนครับ เพื่อทวงถามถึงความรับผิดชอบ ในที่สุดก็นำไปสู่การเยียวยาการชดเชย และการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย จนในวันที่ 10 พฤษภาคมครับ ได้ถูกกำหนดให้เป็นวันความปลอดภัยแห่งชาติ และในอีกหลายปีต่อมาครับ ประเทศไทยของเราก็ได้มีพระราชบัญญัติด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นครั้งแรก แต่แม้ว่าเวลาจะผ่านไปครับ คำถามหนึ่งที่ยังคงอยู่ ว่าเราจะต้องสูญเสียอีกกี่ชีวิต ก่อนที่ความปลอดภัยจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแลกด้วยความตาย โศกนาฏกรรมเคเดอร์ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าจากอดีตครับ แต่มันคือเสียงของแรงงานที่ยังคงดังอยู่ในทุกแรงงาน ทุกโรงงาน ในทุกสายการผลิต ในทุกการพัฒนาของสังคมไทย ไปต่อกันที่เรื่องราวที่2กันครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อราว 30 ปีก่อนครับ กลางใจเมืองนครราชสีมา มีอาคารสูงแห่งหนึ่งครับตั้งตระหง่าน เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย และความคึกคักทางเศรษฐกิจในยุคนั้น ที่นั่นคือโรงแรมรอยัลพลาซ่าครับ โรงแรมสุดหรูใจกลางเมืองโคราช สถานที่จัดประชุม สถานที่พักของแขกจากทั่วสารทิศ และเป็นแหล่งทำงานของพนักงานจำนวนมาก และไม่มีใครคาดคิดนะครับว่า อาคารที่ดูแข็งแรง จะกลายเป็นสุสานกลางเมืองในอีกไม่กี่นาทีต่อมา เวลา 10:10 น.ของวันที่ 13 สิงหาคม 2536 ครับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ตึกโรงแรมรอยัลพลาซ่าครับ เริ่มทรุดตัว ก่อนจะถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ในขณะนั้นครับภายในอาคาร มีการจัดประชุมสัมมนาของหน่วยงานราชการ กระทรวงศึกษาธิการ บริษัทเอกชน มีแขกที่เข้าพัก และพนักงานโรงแรมรวมแล้วกว่า 379 ชีวิตที่อยู่ในอาคารหลังนั้น โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่ม สิ้นเสียงรายงานเหตุทีมกู้ภัยชุดแรกเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ สิ่งที่เห็นตรงหน้าครับ ไม่ใช่อาคารสูงอีกต่อไป แต่หากเป็นกองซากคอนกรีต เหล็กเส้นที่บิดงอและฝุ่นควันที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังแว่วมาจากใต้ซากปรักหักพัง กลายเป็นเสียงที่ทำให้คนรู้ว่ายังมีผู้รอดชีวิตอยู่ ที่กำลังจะรอความหวัง เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับอาสาสมัครและทุกภาคส่วน เร่งระดมกำลังครับใช้เครื่องมือขุดเจาะขนาดเล็ก เครื่องเจาะแรงอัดลม เครื่องตัดเหล็กไฟฟ้า ทุกคนทำงานแข่งกับเวลาครับ ภารกิจช่วยชีวิตกินเวลายาวนานหลายวัน กลางแดดกลางฝน และกลางความกดดัน ท่ามกลางความโกลาหล มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่กลายเป็นภาพจำของคนทั้งประเทศ หญิงคนหนึ่งครับตั้งครรภ์ติดอยู่ใต้ซากตึก ท่อนแขนซ้ายถูกของหนักทับ มีอาการสาหัสมาก โดยแพทย์ลงความเห็นนะครับว่าจำเป็นต้องทำคลอดก่อนกำหนด การทำคลอดกลางตึกถล่มนี้เต็มไปด้วยเศษปูนเหล็กและฝุ่น ทุกคนในที่นั้นครับเฝ้าลุ้นกันว่า อยากจะให้แม่และเด็กรอดชีวิต และแล้วเสียงร้องของทารกก็ดังขึ้นครับ ท่ามกลางซากปรักหักพัง เด็กชายคนนั้นได้ลืมตาดูโลก ท่ามกลางความพินาศ เขาถูกตั้งชื่อครับว่าเด็กชายปาฏิหาริย์ เสียงดีใจของทีมกู้ภัยดังขึ้นในวันนั้น แต่ว่าปาฏิหาริย์ครับก็อยู่กับเด็กชายคนนี้ได้เพียง 9 วัน ก่อนที่เขาจะจากไป โศกนาฏกรรมครั้งนั้นครับฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 137 ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 300 คน หลายชีวิตสิ้นลมอยู่ใต้ซากปรักหักพังของโรงแรมที่ครั้งหนึ่งเคยหรูหรา ในช่วงของการค้นหาครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้เดินทางมาถึงที่จุดเกิดเหตุ เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และอาสากู้ภัย ท่านแจกพระเครื่อง พร้อมกล่าวกับเจ้าหน้าที่ครับว่า พวกมึงเหนื่อยกัน กูให้ของดี ให้พวกมึงไว้คุ้มครองตัวกันนะ คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังใจ ในวันที่ทุกคนกำลังเผชิญกับความตายอย่างใกล้ชิด ก่อนหลวงพ่อคูณจะเดินทางกลับ พลโทอนุภาพทรงสุนทร แม่ทัพภาคที่2ในขณะนั้นครับ ได้ถามขึ้นมาว่า ไอ้ตึกที่มันตั้งโดเดอยู่แท่งเดียวนี้ มันจะล้มไหมครับ หลวงพ่อคูณตอบสั้นๆครับว่า กูว่ามันไม่ล้มลงมาดอก คำตอบนั้นทำให้หลายคนพอจะโล่งใจ ท่ามกลางความตึงเครียด ต่อมาครับนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นครับ ได้เดินทางไปตรวจสอบพื้นที่และกล่าวกับสื่อมวลชนว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการละเลย เพิกเฉย ในการควบคุมการก่อสร้าง พร้อมตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ในช่วงเศรษฐกิจบูม อาจมีอาคารอีกหลายแห่งที่มีสภาพไม่ปลอดภัย เพราะว่าไม่ใส่ใจแบบแปลน และมีการใช้อิทธิพลระหว่างนายทุนกับข้าราชการ การสอบสวนในเวลาต่อมาครับพบสาเหตุสำคัญของการถล่ม มาจากฐานรากของอาคารโรงแรมรอยัลพลาซ่ามีการต่อเติมอาคารใหม่เชื่อมต่อกับอาคารเดิม บริเวณรอยต่อครับเกิดการทรุดตัวกระทันหันพบว่ามีน้ำใต้ดินไหลเข้าสู่ฐานราก เจ้าของโรงแรมเคยแก้ปัญหาโดยการสูบน้ำออก แต่การสูบน้ำอย่างต่อเนื่องตลอดเกือบ2ปีครับทำให้ดินใต้ฐานรากถูกดูดออกไปด้วย จนเกิดโพรงใต้ดินฐานรากสูญเสียความสามารถในการรับน้ำหนัก และยิ่งไปกว่านั้นครับหลักฐานการประชุมตั้งแต่ปี 2530 ระบุว่า มีรอยร้าวตามผนังอาคาร ผู้บริหารโรงแรมทราบดีครับแต่เลือกที่จะปกปิด ด้วยการโบกปูนทับ ต่อมาในปี 2534 ยังมีการต่อเติมห้องพักชั้น 5 และ 6 เพื่อรองรับการประชุมใหญ่ ทั้งที่รอยร้าวเริ่มขยายตัวมากขึ้น แต่กลับไม่ได้รับการแก้ไขครับ ในที่สุดครับศาลมีคำสั่งพิพากษาว่าการถล่มของโรงแรมเกิดจากความประมาททั้งจากเจ้าของอาคารและเจ้าหน้าที่รัฐที่อนุญาตให้ต่อเติมโดยไม่ตรวจสอบแบบแปลนเดิม คดีนี้ครับจึงกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญ ที่มีการพิจารณาในส่วนของคดีตึกถล่ม และในเวลาต่อมาครับแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 30 ปี แต่โศกนาฏกรรมโรงแรมนี้ครับยังคงเป็นบทเรียนราคาแพงที่คอยเตือนสังคมไทยเราว่าการก่อสร้างครับหากไร้ความรับผิดชอบ หากปล่อยให้การทุจริตและความละเลยเข้ามาแทนที่ความปลอดภัย สิ่งที่ต้องจ่ายอาจจะไม่ใช่แค่เงินครับแต่คือชีวิตของผู้คน และนี่คือเหตุผลนะครับว่าโศกนาฏกรรมเช่นนี้ไม่ควรถูกลืมและไม่ควรถูกปล่อยให้เกิดขึ้นอีกไม่ว่าจะเมืองใดหรือว่าใครก็ตาม มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่3ครับ หากย้อนเวลากลับไปพูดถึงเหตุการณ์สะเทือนใจอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ผมว่าน่าจะฝังอยู่ในความทรงจำของสังคมไทย เมื่อ 20 กว่าปีก่อนครับ เหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืมได้คือโศกนาฏกรรมที่ถูกเรียกสั้นๆนะครับว่าโป๊ะล่ม ภาพข่าวในเช้านั้นครับยังคงหลอกหลอนผู้คนจำนวนมาก ภาพเด็กนักเรียนหญิงร่างเล็กๆจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา และเมื่อเจ้าหน้าที่ช่วยนำร่างขึ้นมายังพบว่าหลายร่างยังคงสะพายกระเป๋านักเรียนใบโตอยู่ด้านหลังกระเป๋าใบนั้นซึ่งควรจะบรรจุหนังสือและความหวังในอนาคต กลับกลายเป็นเครื่องถ่วงที่ดึงชีวิตของพวกเขาให้จมหายลงสู่สายน้ำ เหตุการณ์สลดครั้งนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 14 มิถุนายน 2538 เป็นเช้าวันพุธครับเป็นเช้าที่ใครหลายคนกำลังเร่งรีบไปทำงาน เด็กนักเรียนกำลังเดินทางไปโรงเรียน หลายชีวิตมีเป้าหมายในการเดินทางที่แตกต่างกัน แต่ในเช้าวันนั้นครับพวกเขามารวมตัวกันที่ท่าเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าน้ำพลานนกถนนพลานนกแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ผู้คนจำนวนมากครับจ่ายเงินค่าโดยสารและก้าวลงสู่สะพานทางเชื่อมไปยังโป๊ะเทียบเรือ โป๊ะท่าเรือแห่งนี้ครับมีขนาดกว้างประมาณ 5x10 เมตรทำจากแท้งขนาดใหญ่ใช้เป็นทุ่นลอยน้ำ มีปูนด้วยแผ่นเหล็ก ตัวโป๊ะเชื่อมกับสะพานทางลงยาวประมาณ3เมตรกว้าง1เมตร มีล้อเลื่อนที่ปลายทั้งสองด้านเพื่อให้โป๊ะลอยขึ้นลงตามระดับน้ำและผูกยึดไว้ และเสากลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง30เซนติเมตรจำนวน2ท่อน คุณผู้ฟังครับทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งเรือโดยสารลำหนึ่งครับกำลังจะเทียบท่า ผู้โดยสารจำนวนมากกว่า100คนต่างเฮโลลงไปบนโป๊ะเรือเพื่อแย่งกันขึ้นเรือ น้ำหนักของผู้คนที่เพิ่มขึ้นเกินพิกัด ทำให้โป๊ะค่อยๆจมลงทีละนิดครับ และเนื่องจากโป๊ะเป็นแท่งน้ำผ่าครึ่ง กลวงอยู่ด้านในจำนวน4แท้ง เมื่อน้ำเริ่มไหลเข้า น้ำก็ทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้น ความแตกตื่นทำให้ผู้คนอพยพหนี พยายามขับ ยิ่งทำให้น้ำไหลเข้าโป๊ะเร็วขึ้น ก่อนที่ในเวลาเพียง1นาที โป๊ะทั้งแท่นจะวูบหายลงสู่ใต้ผิวน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ชายนับ10คนครับพุ่งพรวดขึ้นมาจากน้ำเพราะว่าว่ายน้ำเป็น คนบนฝั่งรีบเข้าช่วยเหลือ บางคนที่รอดชีวิตตัวสั่นขวัญผวา ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ประมาณ10นาทีหลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยขึ้นมาได้อีกหลายชีวิต แต่แล้วครับก็ต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่ เมื่อนักประดาน้ำครับถูกไฟฟ้าช็อตจากสายไฟที่เดินมาถึงหลังคาโป๊ะ กระแสไฟฟ้าครับแผ่กระจายไปรัศมีประมาณ500เมตรเมื่อนักประดาน้ำถูกไฟช็อตครับ ไม่มีใครลงไปในโป๊ะได้ เวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงทหารเรือตำรวจน้ำและกู้ภัยจากหลายมูลนิธิครับ เริ่มงมร่างหาผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมาจากใต้โป๊ะเรือ พบหญิง3รายและชาย1ราย แม้สภาพร่างจะซีดเซียวแทบหมดหวังแต่เจ้าหน้าที่พยายามไม่ปล่อยโอกาสนะครับ หลายคนพยายามปฐมพยาบาล นวดเฟ้นปั๊มหัวใจ ก่อนที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาล จนกระทั่งเวลา 9 นาฬิกาครับเจ้าหน้าที่สามารถงมร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ทั้งหมด12ศพ ส่วนใหญ่เป็นเด็กหญิงครับในสภาพที่ยังสะพายกระเป๋านักเรียนอยู่ ต่อมาจำนวนผู้เสียชีวิตก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนั้นเจ้าหน้าที่งมร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาได้ประมาณ20ศพ และสรุปในเวลาต่อมาว่าเหตุการณ์โป๊ะเรือร่มในครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง29ราย หลังเกิดเหตุครับญาติพี่น้องได้พากันมารวมตัวที่จุดเกิดเหตุและที่โรงพยาบาลศิริราช มีหญิงวัยประมาณ 50 ปีรายหนึ่งครับ ต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย เมื่อทราบว่าลูกสาววัย 9 และ 12 ปีของเธอเสียชีวิตทั้งคู่ ขณะเดียวกันเด็กหญิงวัย 13 ปีที่รอดชีวิตมาได้ เล่านาทีชีวิตว่าขณะเกิดเหตุ เธอหันไปบอกแม่ว่าน่ากลัวมาก ยังไม่ทันพูดจบครับ โป๊ะก็จมวูบ เธอถูกช่วยขึ้นมาได้ แต่แม่น้องชายและน้องสาวถูกน้ำกลืนหายไป เธอพยายามถามทุกคนว่า เห็นแม่กับน้องหนูหรือเปล่า โดยไม่รู้เลยว่าคนในครอบครัวได้จากไปแล้ว โศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับถูกสื่อต่างประเทศรายงาน และตั้งคำถามอย่างรุนแรง หนึ่งในสาเหตุที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ ปัญหาการจราจรติดขัด ที่ทำให้ประชาชนอย่างเราครับ ต้องพึ่งพาการเดินทางทางน้ำ หลังเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจครับตั้งชุดเฉพาะกิจเพื่อสอบสวนผู้หาความรับผิดชอบ ในชวนหลีกภัยนายกในขณะนั้นนะครับ ก็ได้มีการกล่าวแสดงความเสียใจ และตั้งคำถามว่า ถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่สังคมต้องคำถามถึงการแบ่งความรับผิดชอบ ตั้งแต่ต้นทางครับ ต่อมาพบว่าเจ้าของสัมปทานโป๊ะดังกล่าว คือบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัด มีการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องรวม 5 คน ในข้อหาการกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย คดีดำเนินมาอย่างยาวนานครับ ผ่านการฟ้องร้อง การอุทธรณ์และฎีกา จนในที่สุดครับศาลมีคำสั่งพิพากษาให้กรุงเทพมหานคร ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แก่ผู้เสียหายครับ เนื่องจากมีหน้าที่ต้องควบคุมดูแลท่าเรือให้เกิดความปลอดภัย แต่กลับประมาทเลินเล่อ แม้ว่าจะผ่านไปกว่า 20 ปีแล้ว โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ครับก็ยังคงเป็นบทเรียนสำคัญ ว่าต่อให้กิจการจะอยู่ในมือเอกชน แต่รัฐก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลย การกำกับดูแล เพราะความประมาทเข้ามาที่ความปลอดภัย เป็นสิ่งที่ต้องแลก ไม่ใช่แค่ตัวเลขในคดีครับ แต่คือชีวิตของผู้คนที่ไม่ควรจะต้องจากไป และนี่คืออีกหนึ่งเสียงเตือนจากสายน้ำเจ้าพระยาที่ไม่ควรถูกลืม และไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำอีกในสังคมไทยของบ้านเราครับ คุณผู้ฟังครับ หลายเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้โรงงาน ตึกถล่มกลางเมือง หรือแม้กระทั่งโป๊ะล่มกลางสายน้ำ แม้กาลเวลาจะผ่านไปครับ แต่ภาพความสูญเสียเหล่านั้น ยังคงเป็นเครื่องย้ำเตือนสังคมไทยเราเสมอว่า ความปลอดภัยไม่ควรเป็นเรื่องรอง และไม่ควรถูกละเลยไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทุกชีวิตที่จากไปไม่ได้จากไปเพียงเพราะความบังเอิญ แต่มันคือผลของความประมาท การละเลย และระบบที่ล้มเหลวในการปกป้องผู้คน บทเรียนจากอดีตจึงไม่ควรถูกจำกัดเพียงแค่ความเศร้า แต่ต้องถูกนำมาใช้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคต เพราะว่าการพัฒนาใดๆหากจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของประชาชน ย่อมไม่ใช่ความเจริญอย่างแท้จริง และตราบใดที่สังคมยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นที่ตั้ง โศกนาฏกรรมเหล่านั้นก็อาจจะยังกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งได้ครับ รายการเพื่อสังคมไทยวันนี้ครับขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ร่วมเตือนร่วมจำและร่วมเรียกร้องให้ความปลอดภัยเป็นพื้นฐานของทุกการตัดสินใจเพื่อไม่ให้การสูญเสียในอดีตต้องเกิดซ้ำขึ้นอีกในอนาคตครับ คุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนี้คือรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะฟังรายการย้อนหลังนะครับสามารถฟังได้ทาง YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย